สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องอัคคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถอเนกประสงค์ยอดนิยมในประเทศไทยที่หลายครอบครัวเลือกใช้กันอย่างแพร่หลาย นั่นก็คือ Isuzu MU-X รุ่นใหม่ล่าสุดรถ SUV ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความทนทานความแข็งแรงและความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล เมื่อเราเปิดประตูเข้ามาภายในจะเห็นได้ทันทีว่าห้องโดยสารของ Isuzu MU-X ถูกออกแบบมาให้กว้างขวางและหรูหรา เบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพสูงนั่งสบายและรองรับสรีระได้ดีมาก โดยเฉพาะเบาะคู่หน้าที่สามารถปรับไฟฟ้าได้ ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้ารู้สึกสะดวกสบายตลอดการเดินทาง การตกแต่งภายในเน้นโทนสีเข้มผสมกับวัสดุพรีเมียมที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่ก็แฝงไปด้วยความหรูหราในแบบ SUV ระดับท็อป พื้นที่ห้องโดยสารแถว 2 และแถว 3 กว้างมาก สามารถนั่งได้อย่างสบายโดยไม่รู้สึกอึดอัด เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือกลุ่มเพื่อนที่ชอบออกเดินทาง เบาะแถว 3 แม้จะเป็นที่นั่งด้านหลังสุด แต่ก็ยังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ ทำให้ทุกตำแหน่งที่นั่งรู้สึกสะดวกสบาย สำหรับการรับใช้ห้องโดยสารเป็นห้องนอน Isuzu MU-X ทำได้ดีเยี่ยมเบาะหลังสามารถพับราบลงทำให้เกิดพื้นที่กว้างเหมือนกับเตียงนอนเคลื่อนที่ เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือออกทริปที่ต้องการพักผ่อนในรถ การปูที่นอนเสริมด้านหลังจะทำให้กลายเป็นห้องนอนส่วนตัวที่สบายมาก สามารถนอนได้2คนอย่างสบายๆและด้วยระบบปรับอากาศที่กระจายทั่วทั้งห้องโดยสารทำให้ภายในรถเย็นสบายไม่ต่างจากห้องพักจริงๆ แม้ว่าในรถจะไม่มีห้องน้ำติดตั้งมาโดยตรง แต่หลายคนที่ใช้ MU-X สำหรับการเดินทางไกลมักจะมีการดัดแปลงพื้นที่เก็บของด้านท้ายให้สามารถจัดเป็นมุมอเนกประสงค์ได้ เช่นการวางอุปกรณ์พกพาอย่างชักโครกเคลื่อนที่ หรือถังเก็บน้ำดีไซน์เล็กที่สามารถใช้แทนห้องน้ำได้ในกรณีฉุกเฉิน ถือว่าเป็นการดัดแปลงที่ช่วยให้การเดินทางสะดวกมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กหรือผู้สูงอายุ ห้องคนขับหรือ Driver Room ของ Isuzu MU-X ถือเป็นจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบ เพราะถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและดูหรูหราไปพร้อมกัน แผงหน้าปัดถูกออกแบบอย่างทันสมัย จอ Infotainment กลางขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ ใช้งานสะดวกโดยไม่ต้องละสายตาจากถนนมากนัก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังให้สัมผัสที่ดีและจับถนัดมือ มาตรวัดด้านหลังเป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อก ทำให้มองเห็นข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย ในส่วนของบรรยากาศภายในการเก็บเสียงของ MU-X ทำได้ดีมากเวลาอยู่ในรถจะรู้สึกเงียบสงบแม้จะวิ่งด้วยความเร็วสูง ทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างผ่อนคลาย สามารถพูดคุยฟังเพลงหรือแม้แต่นอนพักในเบาะหลังได้โดยไม่ถูกรบกวนจากเสียงภายนอก อีกจุดที่น่าสนใจคือระบบปรับอากาศที่แยกโซนได้ ทำให้ผู้โดยสารแต่ละแถวสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการ เป็นสิ่งที่เพิ่มความสบายให้กับทุกคน ไม่ว่าจะนั่งตรงไหนในรถก็ได้รับความเย็นที่พอดี สำหรับครอบครัวหรือคนที่ชอบเดินทางไกล พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็ถือเป็นจุดแข็งของ MU-X เพราะกว้าง และสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ เมื่อพับเบาะแถว 3 ลงจะได้พื้นที่กว้างที่สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางหลายใบ หรือแม้แต่จักรยานพับได้สบายๆ และถ้าพับเบาะทั้งหมดลงก็จะได้พื้นที่ขนาดใหญ่ที่สามารถใช้งานเป็นห้องนอน ห้องเก็บของหรือแม้แต่มุมพักผ่อนเล็กๆ ได้ตามใจ การขับขี่ของ MU-X ให้ความรู้สึกมั่นคงและแข็งแรง เครื่องยนต์ดีเซลของ Isuzu ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมัน ทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง การเข้าโค้งทำได้มั่นใจระบบกันสะเทือนซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี ทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายแม้บนถนนที่ขรุขระ โดยรวมแล้ว Isuzu MU-X ถือเป็นรถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์การใช้งานครอบครัวและคนที่ชอบเดินทาง มีทั้งความกว้างขวางความสะดวกสบายและการดัดแปลงใช้สอยได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องเก็บของหรือแม้แต่มุมเล็กๆสำหรับพักผ่อนแม้จะไม่มีห้องน้ำติดตั้งมาแต่ก็สามารถดัดแปลงเพิ่มเติมได้ตามความต้องการ ที่สำคัญคือห้องคนขับหรือ Driver Room ยังให้ความรู้สึกหรูหราปลอดภัยและใช้งานง่าย ทำให้ทุกการเดินทางมั่นใจและเต็มไปด้วยความสุข นี่คือรีวิว Isuzu MU-X ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์สำหรับการเดินทาง แต่ยังเป็นเหมือนบ้านเคลื่อนที่ ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตทั้งในเมืองและการเดินทางไกลอย่างแท้จริง